ตกปลานะครับ แสมสาร ขึ้นเรือที่ท่าเรือนะครับ กุศลากอ่ะ
โอ้ยชันจังอะ ติดแล้วเหรอ
เฮ้ยพระเจ้าจอร์จ
ปิดเบรกครับพี่
สงสัยจะเป็นฉลามขาว พี่ทำท่าหนักๆหน่อยดิดูตัวมันเล็กจังเลยเออ ถ้าพี่ดูตัวเล็กเลย
ข้างเหลือง ข้างเหลือง
อันนี้สู้เขา โอ้โหอะไร ไต่เขาลงปุ๊บมันได้ขึ้นมาเลยอ่ะ ปลาข้างเหลือง เฮ้ย
เฮ้ยสามตัว ทำไมติดเยอะจัง
สอนเร็วนะสอน
กดให้หน่อย
เดี๋ยวรอ น้องเขาแป๊บนึง นะครับดูผลงานนี่
อายเขาไหมเนี่ย
เฮ้ยว่าไงเจ้า
เจ้าถิ่นมันที่ตก เจ้าถิ่นอยู่บนเขาด้วยไม่ได้อยู่ทะเล
ไอช่อนไอช่อน
เว้ย ไม่อยากจะปลดเลยครับตัวแรก
โอ้โห
มันเป็นอะไร
อย่าโดนมันนะครับ
แทงไง
ต้องขอผ้าเลย
อันนี้ปลาอะไรนะ
โดนไปรู้เรื่องเลยนะครับเนี่ย
มีพิษเหรอ
ไม่มีครับมันทิ่ม
ทิ่มอ๋อ
ทิ่มปวด มีหนีมีหนี
ร้อยละ
โอ้ย อ่ะใหญ่หน่อย เอ้า
เอาเจ้าถิ่น
อุตส่าห์ได้ตัว มันแล่ซาซิมิด้วย ไปเลย
ลงไปกินเลย
ไหนนี่ พี่สนของพี่สนป่ะเนี่ยเมื่อกี้
มันลงเองอะดู
ไม่ใช่เมื่อกี้ตัวใหญ่กว่า
ล็อกแล้วนะ เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวหลุด
เนี่ย ขาล่างไงไม่ล็อกแล้วนะ
สนได้ไหม
ข้างเหนือว่าไหนนะข้างเหนือ
เรียบร้อยตัวใหญ่ด้วย
เดิม
จ้า ตกได้6ตัวนี่ได้ตัวหนึ่งถือว่า หมดเลยอ่ะ นี่ก็ได้จังเลยที่ทำหนักขึ้น
โอ้ย
อ้าว
ไหนวะเนี่ย
ไปเลย
ร้อยครับ เอาไปนี่เลย อีกอ่ะ
นี่ก็ขาดตัวนะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนหมายนะครับมุ่งหน้าไปตกหมึกกัน หย่อนปุ๊บได้ปั๊บเลยเว้ยอะไรวะ
อ๋อ
อะไร
เก๋าน้อย
เก่าพอครับ
อ้าวได้เขาเว้ยเฮ้ย
เก๋า เก๋าปลา เก๋าว่า
เราวัดเลย
ทางนี้ก็ไม่ยอม
ปลาที่สวยครับปลา
วิปประตูนี่ เนี่ย
มันขึ้นมาดิเป็นท่อนลูกดีกว่า จับเอ็นดิ
เรียบร้อยครับ เฮ้ยปลาอะไรอ่ะพี่จ้า
นี่น้องอาร์มเชิญ
ประตูเนี่ย
เฮ้ยสองตัวเลยเหรอครับ
ใช่
นี่ขี้เหม็น
ขี้
เอาเหี้ย
จริต ใช่ไหม
กลับ
เดี๋ยวแทงมือน้องก็ไม่ใช่หรอระวัง
ไม่กลับปลาต้องที่ของนักท่องเที่ยวถ่ายรูปนะครับตอนดำน้ำเนี่ย ใช่ปลาสวยงามครับ
ปล่อยไหม
ไอ้กาบ โอ้ย
สามตัวสี่ตัวเลยอ่ะ
มาทีสี่ตัว ปล่อยคืนหมดเลย
เออเหมือนกันเลยว่ะ
จะมีแต่พันนี้ หางเหลืองเนี่ย โอ้มันจะ
สอนนี่ดูได้อีกแล้วนี่
ตัวนี้อีกแล้ว
ได้จริงจังเลยเว้ย
ไม่
มาทางนี้บ้างปะล่ะ
เปล่าจะมาเอาผ้าเช็ดมือ
ถ่ายไม่ทันแล้วเนี่ย
ทางนี้เสาไหม
ปลาเดิม
โอ้ยสองตัว
2 ตัว 3
โอ้โหแจ็คพอตว่ะ
ดูอย่างนี้เป็น 2 2 2
ตกแต่ปลาที่ เขาไม่กิน
ถ้าเป็นปลาที่กินได้นี่ป่านี้ หลายตัว เอาเบรกที่เหรอผม
ใต้ท้องเรือเปล่าเนี่ย
ดีแรก
มันไปใต้ท้องเรือดิ ลงไปดูเหรอ
เก๋า เก๋าจริงด้วย สองตัวแล้ว
เอาพอดอีก
สองเก๋าเลยเหรอ
สองเก๋าแล้ว
เอาจับเอ็นเนี่ย จับปลาเอ็นขึ้นมาดิเดี๋ยวหลุด เก๋าน้อยจัง เดี๋ยวสองฝางแล้วมันปล่อย มีปลา เติมเลย หมดเลย อีเหือมันหมดไว
โอ้โห ติดอีกแล้วลงไปแป๊บเดียวได้ทั้งเก๋าด้วยอีก
สองเก๋าแล้วพี่
สามเก๋า
เก๋าไซส์เดียวกัน
ไอเดียว
ใจเย็น
ตกไปตัวหนึ่งเหรอ
ไม่มันจะโดนมือเขา
เก๋าตกไปแล้ว
เก๋าร่วง
ไม่ใช่ไม่มีเป็นปางอื่น
สามตัว ของปากเลย
ตัวใหญ่
สู้สู้สู้
ตัวใหญ่นั่นน่ะ
นะใจเย็นเย็น
มา
นะอาร์ตช่วย
ปลา นี่ขาวแล้วขาวแล้วใหญ่
เอานี่ดูพี่สนต้องรีบเข้ามาดูอ่ะเออ โอ้โห มาเป็นฝูง
มาเป็นฝูงเลย
โอ้ยเฮีย
โอ้พี่สนยอมเถอะ
มาเป็นมัดเลยดิ
รวมกองกันแล้ว
พันกันเป็นมัดเลยดิ นี่อ่ะตัวเนี้ยทีเด็ดเลย
ลองพูดดิแบบตกก็ได้น้อยทำของก็พังอีก
เออ ไผเป็นไผ
ตกก็น้อย
สามเก้าแล้วเนี่ย
ได้ไม่กี่ตัว
สามเก้าแล้วเนี่ย
ทำของก็พังอีก
ทำกินยังไงเนี่ย
รวมน้ำหนักแล้วเท่ากันเลย ครับ
ไปรอดเอ้ยปล่อยไรลำอ่ะ
ลูกใหญ่เลย หนักไหมหนักไหม
อ๋อยังลอยน้ำเลย
อ่า นี่พี่สนนี่ อากาศดี บรรยากาศดี ไปรอบนฝั่งได้ไหม อ่ะเดี๋ยวว่ายไปรอตรงนู้น แล้วเดี๋ยวพร้อมกินเนี่ยก็ขับกันเข้าไปเรือ
ว่าไปรอตรงนู้นนู้นมันติดอยู่ตรงนู้น
เออ
ปลาหมึกไปสักชิ้นหนึ่งกับแป้ง
นี่พี่สนพี่สน
อะไร
อ้าวหล่นไปตัวไม่เป็นไร อ้าวเดี๋ยว โอ้ยภาพกีฬามันๆเลย ทำอะไรครับ น้ำมันอุ่นไหมตรงนั้นน่ะ
เช็คอุณหภูมิน้ำเฉย ช่วงขาทำไมมันร้อนๆไม่รู้
ทำไมเย็นๆเนี่ย เบ็ดอันนี้มันได้ปลาแบบนี้เยอะมากอันนี้เรียกปลาอะไรครับ
สีเสียดครับ
สีเสียด
เขาจะไปทำปลาเค็มกันปะ
ไอ้อ๋ออย่างนี้เรากินอย่างนี้ไม่ได้
ใช่
มันไม่เห็นไหม
ตรงนี้เป็นสโนว์
นี่โอ้โหตรงนี้กำลังสวยเลย อ้าวไม่ติด
มันไม่สู้เลยเห็นไหมเอาติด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 แล้ว แต่ลำบากหน่อยเนี่ย
ติดแล้วเหรอ
เออ ดูเด็กดึง
โอ้ยตัวใหญ่ด้วย
ดึงฮะ
ขึ้นมาจากไหนวะ
ดึงใช่
อันนี้เรียนจากสำนักไหนมาครับ
ปลาเก๋าเนี่ย ดึงแรงอ่ะ
อ๋อดึกแรงด้วยแบบใส่กล้องไง ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
กำลังโอย โอ้ติดเป็นพวงเลย นัดกันมาหรือไง นะ ได้เยอะกว่าว่ะ
มาถึงจุดแวะเล่นน้ำ แต่น้ำแรงมากวันนี้น้ำขุ่น เดี๋ยวรอดูจากคลิปครับ อันนี้ส่วนใหญ่อ๋อมีของพี่ฝูงหลัง
นู่น กลางทางนี้นะ
เอ อ หลายตัวใช่ไหม กระดิกหางเรียกแล้วพี่สนเร็ว มาแดกกูเร็ว
กินได้ครับไม่ต้องกลัวท้องไม่เสียหรอก ปลาทะเลไม่กินพยาธินะ
ตัวท้องเสีย
ขี้ในทะเลเดี๋ยวพาไปขี้ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวผมถ่ายกันแป๊บนึง
เงี้ย
วาซาบิจิ้มวาซาบิ
อ้าวโอ้ย ต้องแต่ละคืนอ่ะ
อันนี้ผลงานแล้วนี่ผลงานเราใช่ไหมมาตกได้นะ
โอเคกินไปนี่พอ
แหม มันกวนตีนใช่ไหมเนี่ย
แม่ตายก็ผิดเรา
มันกวนตีนใช่ไหมเนี่ย หาย นี่ครับฝีมือ ที่สนนะครับ คง
ปลาไม่ตายบอกเนี่ยปลาไม่ตายหักกันผิดเลย
ลอง ธรรมดากัน
ปลายังสดอยู่เลยเห็นไหมหางกระดิกดิ้นดิ้นดิ๊ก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 เนี่ย
หัก เป็นไงพี่ เรากินสามปลาแต่ละเนื้อปลามัน
เหนียวเหนียวเหนียวหนึบหนึบเนี่ย แบบจิ้มนะจิ้ม
เป็นไงรสชาติ
วาซาบิปี๊ดวาซาบิปี๊ด ว่าเป็นวาซาบิอ่อนแล้วใช้ได้ครับ ลองกินอื่นบ้าง
ระวังเรือกระแทกนะพี่ นั่นแหละจับห่วงยางมาว่ายไปเลย
แต่มันเนี่ยเนื้อหนึบกว่า
ต้น อืม
เนื้อมัน นิ่มกว่า เหนียวหนึบน้อยกว่า อย่าง นี่ปลาเก๋านี่ปลาอะไรครับไหน
ครับเหลือครับ
เหลืองแล้วอันนี้
ข้างเหลือง
อ๋อ เขาบอกว่ามันอร่อย ธรรมดากัน
สามตัวสามอย่างอ่ะ เนื้อไม่เหมือนกันสักอย่าง ตากล้องบอกเมื่อไหร่จะได้กินวะ
อันนี้แน่นกว่านี้ลองเลยพี่ เบาๆเลยนี่ลองมาอันนี้ หนึบเลยเหนียวหนึบหนัก กวนตีนกว่าชาวบ้านเขาด้วยเนี่ยดู งานกระดิกหางตลอดเลย มาสอนนะ
กินต้องกิน
ได้
เนี่ย
ไม่ต้องกลัวครับ
เหมือนไม่ได้มานะ
ทำตกปลามา7 ปีอ่ะ
เฉพาะนะ
ลูกค้าไม่เคยมาในคอมเมนต์เลยว่าท้องเสียเป็นนู่นเป็นนี่ มีแต่บอกว่าจะมาอีก
หยิบตะเกียบแล้ว โอ้ก็เหมือนปลาดิบตามร้านอะนะ
เอาพี่ ครึ่งวันตกปลาด้วยเล่นน้ำด้วย
ครึ่งรอบ
กี่เที่ยวพี่อ่ะ
ก้าง ระวังก้าง
5 4
6 โมงเช้าเหรอ6 โมงเช้าเหรอ
ระวังก้างนะระวังก้าง
โอ้ เงียบเลยลำนี้เงียบเลย
ได้ ข่าวมาเมื่อล่าสุด อะดอ
ธรรมดา
น้ำเชี่ยวนะ น้ำเริ่มอ่อนแล้วเนี่ยมันจอด ว่ามันเห็นแล้วจอดได้มันก็จะจอด น้ำอ่อนแล้วพี่ไม่ไหลอ่ะ
ไอ้มันอึดมากเลยเนี่ยหางกระดิกไม่หยุดเลย ว้าว แหมเราชอบผลงานเขานะครับ
แหมเลย หายหมด วาซาบิก็ไม่กิน
ใส่อุตส่าห์แล่ให้เหรอ โอ้โห เต็มเรือเลยมึงอ่ะ
อะไรครับ
มึงไม่เลย เป็นไงเอาขึ้นช่ายไปจิ้มวาซาบิ
ลุกลุกลุก
เอ๊ะหิวนะเนี่ยเราเนี่ย คือหิวนะเนี่ย ว่า งั้นเดี๋ยวเราไต่พาไปลุ้นปลาหมึกอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้ว
คนเต็มครับก็เลยต้องโหน
คนเต็มโอ้ยเหี้ยที่นั่งเพียบ นี่ อันนี้เขา หย่อนเป็นติด ใช่ อันนี้มือทำลายล้าง คันเบ็ดพังไป2 คัน จอมทำลายล้าง
เหรอ
เรือเครื่องยนต์ดีๆมีเพลงฟัง
แต่ผมบอกพี่3,500
เรื่องหมึกแล้วต้องพึ่งน้องอาร์ตด้วยนะครับวันนี้ แม้สภาพคลื่นลมไม่เป็นใจ
ไม่เป็นเลยแหละ
ไม่เป็นใจเลยแรงด้วย
ผมว่าทำยูทูบ ผมต้องมีเอฟเฟกต์ เรียบร้อย กินอิ่มนอนหลับ
เป็นไงบ้างพี่
สนุก
ไอ้วะล่ะ
แรงชิบหาย
ดูหน้าก็รู้ว่าเป็นยังไง
เออ
ตกเบ็ดไหมครับ
ผมครับไปกับ
เบ็ดทิ้งเลย ทิป
ใช่จบทริปไปกับไต๋ต้อวันนี้คุ้มครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ไต๋ต้อครับ